ถ้าหากคุณนะครับกำลังหา ID ดองเพชรนะครับแนะนำร้านของ Zombie Rush นะครับซึ่งร้านนี้ครับก็มีหลากหลายเกมเลยนะทั้งเกมของ One Piece Bounty Rush นะครับ One Piece Treasure Cruise ปรีเบฟโซดากบอลเลเจนด์ดากบอลโดคังนะครับ Black Clover Solo Leveling 7 บาปก็มีด้วยเหมือนกันนะครับราคาก็มีหลายราคานะทั้งมีทั้ง 10 150 อะไรอย่างนี้เนาะก็สามารถเลือกกันได้ครับร้านของ Zombie Rush นะครับซึ่งลิงก์นั้นอยู่ใต้คลิปนะ สวัสดีครับวันนี้พบเกม One Piece Treasure Cruise ครับ Mr.K กับวันนี้ครับอีเวนต์ของ KIZUNA ครับประจำสิ้นเดือนนี้ครับได้มานะครับ ซึ่งเดือนนี้ครับก็ไม่มีบอสใหญ่นะแต่มีการเก็บกะโหลกที่ค่อนข้างจะดูยากมากๆแน่นอนนะครับ ซึ่งการเล่นก็คือให้คุณลงด่านสีฟ้าลงด่านสีฟ้าผ่านก็จะได้เหรียญสีม่วงมาใช้เหรียญสีม่วงนั้นๆในการลงด่านสีแดงเมื่อคุณลงด่านสีแดงผ่านคุณก็จะเอาแบงค์สีม่วงที่คุณได้มาไปเปิดหีบสมบัตินะครับ ซึ่งหีบสมบัติของรอบนี้เดือนนี้มีกะโหลกแบบจัดเต็มหา กันให้วุ่นแน่ๆ <laughs> หีบที่1ไม่มีอะไรหีบ2ไม่มีอะไรหีบ3ก็ยังไม่มีแต่หีบ4เริ่มมีแล้วครับ หีบ4นะครับคุณต้องเปิดให้ได้เป็นกะโหลกของคูซันก่อน1อันนะก่อนที่จะไปหีบต่อไปนะครับหีบ5เหมือนกันกะโหลกคูซันแต่2อันนะหีบ4มี1อันหีบ5มี2อันนะครับอย่าลืมดูนะ2อันนะครับ ส่วนหีบ6นะครับก็จะมีทั้งกะโหลกของคูซัน2อันกะโหลกของเวกาพัง5ดาวบวก2อันแล้วก็แชง6ดาวแจกฟรีอีก1ตัวนะครับเน้นย้ำนะมี2กะโหลกนะครับ2กะโหลกอย่างละ2อันนะครับอย่าลืมนะส่วนหีบ7นะครับก็สามารถรีเซ็ตได้ตลอดนะครับก็จะมีกะโหลกของเวกาพังอยู่ที่4อันนะครับ เพราะงั้น คุณต้องเปิดหีบ4 5 6ให้ได้ครบถ้วนเลยพวกกะโหลกส่วนของเวกาพังนั้นคุณเปิดได้จากหีบที่6 2อันแล้วคุณก็ต้องไปเปิดหาหีบที่7เพิ่มอีก3อันนะครับหีบ6ได้2หีบ7ได้อีก4อันก็เกินแล้วเพราะเราต้องการแค่3อันนะครับก็ต้องเปิดอย่างนี้นะ ส่วนมี quest ไหม เดือนนี้มี quest แจกกะโหลกไหมเอ่ยมี โอเคมี quest แจกกะโหลกซึ่งเป็น quest ของทั้งกิลด์นะครับก็ช่วยกันตี เองอยู่ที่30รอบได้1อันช่วย assist ช่วยเพื่อนเนี่ยทั้งกิลด์20รอบได้อีก1อัน เพราะงั้น เพราะงั้นในหีบที่ 6 ได้ 2 และ quest ได้อีก 2 เพราะงั้นหีบ 7 อ่ะ คุณเปิดให้ได้อีกแค่ 1 ก็พอเนาะโอเคพอคิดอย่างเงี้ยการเก็บกะโหลกก็จะง่ายดายมากขึ้นเนาะคุณแค่หาให้ได้ครบ 5 จาก quest 2 หีบ 6 2 แล้วก็หีบ 7 นั้นแค่อันเดียวคือจบได้เลยนะครับโอเค ดูง่ายขึ้นแล้วตอนแรกก็นึกว่าจะยากดูง่ายขึ้นเลยครับส่วนร้านค้าครับของเดือนนี้ครับ เดือนนี้ กะโหลกที่ราคาถูกลงมีอะไรกันบ้างเอ่ยส่วนเจ้าพวกถังเบียร์เนี่ยก็ควรซื้อกันไว้นะ1แต้ม5แต้มเนี่ยควรซื้อเก็บกันเอาไว้นะครับเพราะมันคือพลังงานในการลงอีเวนต์นี้นั่นแหละเพราะพลังงานของการลงอีเวนต์เนี่ย มันใช้เพชรซื้อไม่ได้ครับต้องใช้แต่ แก้วอันนี้นะถึงการเติมพลังงานได้นะครับ ส่วนกะโหลกนะครับที่ราคาถูกลง รอบนี้โอ้ไคโดกับพี่แชง แชงเนี่ยแจกฟรีแต่ไคโดก็ตัวดีด้วย ไคโดสีฟ้านะครับแนะนำเลยถ้าคุณเล่นทีม PVP สีฟ้านะ แลกไคโดเลยครับไคโดเป็นตัวละคร damage หลักของทีมสีฟ้าที่ดีมากๆเลยนะของในโหมด PVP นะครับ ส่วนแชงหน้าแลกไหมหน้าแลกเหมือนกันนะครับเพราะไหนๆก็แจกตัวละครมาแล้วเนาะก็แลกแชงไปด้วยก็ได้ครับก็แลกไคโดแลกแชงเดือนนี้คือแนะนำทั้งคู่เลยนะค่อนข้างจะดูแจ่มทั้งคู่นะครับ อันละ10แต้มเองนะครับก็ใช้ประมาณ5อัน3อันเนาะ ประมาณ30แต้ม50แต้มนะครับก็แลกซื้อกันได้นะครับป่ะ ลุยด่านกันเลยครับซึ่งด่านของเดือนนี้นั้นมีแค่บอส2สีนะเขียวกับฟ้านะครับ บอสสีฟ้านะครับผมใช้ทีมนะครับกัปตันก็คือจะเป็นโรบินจังโคล่าจังนะครับ6ดาวธรรมดา เป็นซันจิอาพุดดิ้งนะครับ6ดาวบวกนะครับ6ดาวที่แจกฟรีในประมาณ2เดือนก่อนนะครับ แล้วก็เป็นนามิจังคู่คาริน่าจังนะครับ6ดาวของ Treasure Map ชิราโคชิมาเชอรี่นะครับ6ดาวธรรมดาครับตัวเทพตัวเนี้ย แล้วก็เป็น มาเรียอุตินะครับ6ดาวธรรมดาครับ
息の根を止めに行かなくちゃ。
ใช้เพื่อนเป็นโคล่าจังกับโรบินจังหรือจะเป็นเพื่อนตัวใหม่อย่างโรบินชอปเปอร์ก็ได้เหมือนกันนะครับ มาลุยกันเลยครับ
私たちに勝てると思っ
ซึ่งด่านนี้ครับเจอกับถ้าเป็นเวล31บวกเนี่ยเจอกับ buff จำกัดการตีด้วยนะ แล้วก็ชิราคู่เนี่ยผมเอามาเพื่อทำการล้างของลดโจมตีและก็ล้างของ buff จำกัดการตีนะครับล้างทั้ง2อย่างเลยนะครับ ในเวล31บวกนะล้างได้หมดนะครับ ชิราคู่เนี่ยเป็นตัวละครที่คิดว่าค่อนข้างจะเท่มากๆเลยนะแล้วก็หาตัวละครแทน ก็มียามาโตะของ Limited อีกตัวหนึ่งที่เป็นยามาโตะคนสวยเนี่ยก็พอแทนได้แต่ถามว่าแทนได้แบบ 100% ไหมก็ไม่ครับเพราะชิราคู่เนี่ยมันสามารถล้าง buff 2อย่างได้10 turn แต่ส่วนของยามาโตะเนี่ยล้างได้แค่อย่างเดียว7 turn นะครับชิราคู่ก็ยังดูดีกว่า ในด้านของการเลือก buff ล้างได้นะครับ กลุ่ม2นะครับปิซาโร่นะครับเจอกับ buff ของเกราะสีรุ้งนะครับ6 turn แล้วก็เจอกับ buff หิวข้าว2อันซึ่ง buff หิวข้าว2อันนั้นตัวละครของเรานั้นก็สามารถล้างได้เพราะมีอาบิหลักนะครับเป็นไอ้เจ้าพุดดิ้งนะครับซันจิอาบิหลักการหิวข้าวได้นะครับ ก็มีแค่ตัวเดียวเนาะที่การหิวข้าวได้คือเป็นซันจิ พุดดิ้งนะครับ โอเคแล้วเจอกับเกราะสีรุ้งนะครับก็กดเปลี่ยนตัวนะครับของ
手のひら
นี่ครับ
出番だね。行くよ。
แล้วก็กดเปลี่ยนตัวของนามิจังคู่คานาจังนะครับกดลากลงไป แล้วกดไม่ตายไปเลยครับนามิ ทำการล้างของเกราะรุ้งนะครับ แล้วก็โคล่าจังนะครับกดไม่ตายไปเลยทำการ buff ของ เอฟแก้วขึ้นมาครับแล้วก็โจมตีได้เลยครับ
ロビンさん、一緒ね。
แล้วก็บอสนะครับ บอสคุซันสีฟ้า เจอรถโจมตีนะครับ เจอเกราะผ่าครึ่งแล้วก็เจอเกราะบาเลียถ้าหากเป็นเวล31บวกเนี่ยก็จะมีการ buff ของจำกัดการตีเพิ่มเติมขึ้นมาด้วยนะครับ ก็ ตรงนี้กดไม้ตาย กดเปลี่ยนตัวก่อน ซันจิพุดดิ้งครับและกดไม้ตายไปครับทำการล้างของเกราะผ่าครึ่งออกไป
行こう、プリンちゃん。
แล้วก็มาเลอุติครับกด
私の出番。
เปลี่ยนตัวครับและกดไม้ตายไปเลยครับ ทำการ buff โจมตีและก็ buff โจมตีซะถ้าหากศัตรูนะครับถูกเพิ่ม turn และทำการเพิ่ม turn ไปด้วยนะครับ
あら。
ก็ตัวละครเอามา buff เสริมให้ดูดีมากเลยนะเปลี่ยนตัวของ
出番だね。行くよ。
โรบินโคล่าครับและกดไม้ตายไปครับ ทำการล้างของเกราะบาเลียและก็ buff เอฟเฟกต์แก้วขึ้นมา แล้วก็จะกด
ロビンさん、一緒ね。
เปลี่ยนตัวของชิราคู่ครับและกดไม้ตายไปเลยครับ ซึ่งตรงนะครับกดไม้ตายทำการล้างของลดโจมตีถ้าหากเป็นเวล31บวกก็เลือก buff ที่เป็น buff ของจำกัดการตีไปด้วยนะ แล้วก็โจมตีได้เลยครับ ประมาณนี้ครับบอสคุซันหรือไปบอสตายไปก็ทำ damage ให้เรานะครับ อยู่ที่250,000แต่พอดีเรามีเกราะเนาะเป็นเกราะที่ได้มาจากไอ้เจ้าพุดดิ้งโคล่าจังนะครับเพราะงั้นเราก็เลยไม่ตายนะบอสตายทำ damage ให้เราอยู่ที่250,000นะครับระวังตรงจุดนี้ดีๆนะ บอสสีเขียวนะครับบอสอันเนี้ยจุดที่ต้องระวังก็คือเวล31บวก มันจะมีการลดความแรงแก้วของแดงเขียวฟ้าเหลืองม่วง TND วาโนะด้วย เพราะงั้นเราห้ามใช้แก้วที่พูดไป แล้วต้องใช้แก้วพวก รุ้งแก้วขนมแก้วเนื้ออันนี้ได้อยู่แต่ห้ามใช้แก้วเป็นสีหรือแก้วของ TND หรือแก้ววาโนะห้ามใช้ต่อหน้าบอสนะครับ ส่วนทีมนี้ครับกัปตันก็คือจะเป็นลอนะครับลอสีฟ้านะครับ 6ดาวธรรมดา
竜の内臓図は見たことねえ。
เป็นชิราโฮชิคู่นะครับเหมือนเดิมเลย
この辺だろ、心臓。
ดาวธรรมดาเป็นโรบินจังนะครับคู่กับนามิ6ดาวบวก 6ดาวธรรมดานะครับ
それでいいの？遺言。
เป็นครอซอนนะครับ6ดาวบวกนะครับ6ดาวธรรมดา เป็น ซันจิคู่พุดดิ้งจังเหมือนเดิมครับ6ดาวบวกนะครับและเพื่อนทีมนี้ครับใช้เป็นไอ้เจ้าลอ limited นะครับสีเขียวนะ
お前の影響で出る音は
ซึ่งลอ limited นั้น skill ของ
すべて消えるの術だ。
super ไทสามารถล้างของลดโจมตีได้3 turn นะกลุ่ม2เราเจอลดโจมตีอยู่ที่6 turn นะครับโคซอนล้างได้5ลอล้าง3คือหมดนะแล้วก็ ด่านเนี้ยจุดสำคัญคือพยายามทำให้เลือดเราห้ามน้อยกว่า 99% เมื่อเจอบอสถ้าหากเลือดเรามีน้อยกว่า 99% ตอนเจอบอสเราจะเจอกับ buff ของโซ่และก็ปิดไม่ตายถ้าหากเรามีเลือดมากกว่า 99% เราก็จะไม่เจอกับ buff โซ่และก็ปิดไม่ตายนะตรงนี้ระวังดีๆนะครับ มาลุยกันเลยครับ
なんて不運だ。
ผมก็เลยต้องใช้เป็นลอสีเขียวเพื่อนนะครับเพราะทำการกด skill super type ปุ๊บมันจะมีการฮิวเลือดขึ้นมาเต็ม max 2หลอดนะครับทำให้เรานั้นมีเลือดค่อนข้างจะมากเมื่อเราเจอบอสปุ๊บเราก็จะไม่เจอกับไอ้เจ้า การติดโซ่หรือติดของปิดไม่ตายนะครับเน้นย้ำพยายามทำให้เลือดเรามากกว่า 99% ขึ้นไปเมื่อเจอบอสนะครับ กลุ่ม2ครับเจอไอ้เจ้าช็อตนะครับเจอลดโจมตี6 turn เจอเกราะ barrier 25 hit 2 turn นะครับ ก็กดไม่ตายของ โคซอนครับ แล้วก็กดไม่ตายของ
お前の断末。
รอครับรอเพื่อนนะ แล้วก็กดลากลงครับ กด super type ทำการล้างของลดโจมตีไปครับ
俺の
แล้วก็โจมตีไปครับโจมตีไปปิดฉากด้วยเป็นล้อสีเขียวนะครับ
これでも食ってろ。
ลอสีเขียวเนี่ยจะมีอาบีหลักที่สามารถตีทะลุเกราะป้องกันได้นะ เพราะงั้นเลยสามารถตีทะลุไอ้เจ้าเกราะบาเรียไปได้นะครับ แล้วก็บอสนะครับคู่ซันสีเขียวครับเปลี่ยนแก้วทั้งหมดเป็นมืดมนนะครับมีการ ลดโจมตีถ้าหากค่าเชนน้อยกว่าไอ้ซึ่งไอ้ตรงนี้แหละ ที่ผมต้องเอาชิลามาด้วย เพราะไอ้เจ้า buff ไอ้ตรงนี้ ถ้าหากเป็นเวล31บวกเนี่ยเราต้องทำ ค่า chain ที่มากกว่า 6 เท่านะ 6 เท่าถึงจะตีเข้า ซึ่งมันเยอะเกินไป 6 เท่า ก็เลยใช้เปลี่ยนชิราโฮชิเอามาล้างเลยดีกว่า มันก็จะเล่นได้ง่ายมากกว่านะครับ ตรงนี้ก็เปิดด้วยเป็นรอก่อนครับ รอสีฟ้าของเรานะครับ buff โจมตี buff แล้วกดเป็น โรบินนะครับนามิจังกดไม่ตายนะ อย่ากดเปลี่ยนตัวนะครับ
任せて。
แล้วกดเปลี่ยนตัวของชิราคู่ครับ เปลี่ยนแก้วเป็นรุ้ง กดเปลี่ยนตัวของพุดดิ้งซันจินะครับ และกดไม้ตายไปครับ ทำการล้างของเกราะสีรุ้งนะครับ
行こう、プリンちゃん。
แล้วก็กดไม้ตายของชิราคู่ครับทำการล้างของไอ้เจ้าลดโจมตีค่าเชนนะครับ
ご一緒にいかがですか？
อันนี้ครับเลือกล้างไป แล้วก็โจมตีได้ครับ โจมตีปิดฉากด้วยเป็นลอสีเขียวนะครับ
食らいやがれ。
ประมาณนี้ครับ2ทีมนะครับของKIZUNAเดือนนี้ ซึ่งเป็นทีมที่ตัวละครเก่าทั้งหมดเลยนะ ไม่มีตัวละครใหม่ครับ ไม่มีใหม่แล้วก็มี limited แค่ตัวเดียวคือเป็นลอสีเขียว ซึ่งลอสีเขียวเนี่ยมันก็เก่าแล้วผมคิดว่าทุกคนเนี่ย น่าจะมีกันอยู่ เพราะงั้น 2 ทีมตัวเก่าล้วนๆนะครับ เชื่อว่าสามารถจัดทีมตามกันได้นะ กดไลค์กดแชร์กดตามใจให้ผมเลยครับนี่งานสวัสดีครับ